ศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดอุดรธานีสรุปผลการดำเนินการและปิดศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี 2565 ช่วงรณรงค์ชีวิตวิถีใหม่ขับขี่อย่างปลอดภัยไร้อุบัติเหตุ ภายใต้ยุทธการด่านมีชีวิตพิชิตอุบัติเหตุ ส่งผลให้อุดรธานีมีจำนวนการเกิดอุบัติเหตุและผู้บาดเจ็บลดลงโดยนายสยามสิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานการประชุมร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการและนายอำเภอ 20 อำเภอ ผ่านระบบวิดีทัศน์ทางไกล ในระหว่างวันที่ 11-17 เมษายน 2565 จังหวัดอุดรธานีมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น 10 ครั้ง ผู้บาดเจ็บแอดมิด 6 คน เป็นชาย 5 คน หญิง 1 คน เสียชีวิต 5 คน เป็นชายทั้งหมด สาเหตุหลักเกิดจากการขับรถเร็วเกินกำหนดไม่สวมหมวกนิรภัย เมาแล้วขับไม่คาดเข็มขัดนิรภัย ตัดหน้ากระชั้นชิด ถนนที่เกิดอุบัติเหตุเป็นทางตรง และทางโค้งบนถนนทางหลวง และถนนในอบต.หมู่บ้าน ในขณะที่เรียกตรวจยานพาหนะทั้งสิ้น 89,846 คัน เรียกตรวจตามมาตรการ 10 รถขม 112,210 คัน รถถูกดำเนินคดี 12,821 คัน มีผู้ถูกดำเนินคดี 12,823 คน ในข้อหาเมาสุราขณะขับรถดำเนินคดีทั้งสิ้น 575 ราย ขับรถเร็วเกินกฎหมายกำหนด 1,164 ราย ไม่สวมหมวกนิรภัย 2,822 ราย ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีกล่าวว่าปัจจัยหลักของการเกิดอุบัติเหตุเกิดจากพฤติกรรมการขับขี่ โดยเฉพาะเมาแล้วขับ ขับรถเร็ว และการไม่สวมใส่อุปกรณ์ป้องกันการบาดเจ็บ ทำให้อัตราการได้รับบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตสูงขึ้น จังหวัดจึงได้นำมาวิเคราะห์และถอดบทเรียนเพื่อนำมาปรับใช้ในการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางท้องถนน ให้เกิดประสิทธิภาพยิ่งขึ้นและปลอดภัยยิ่งขึ้นในโอกาสต่อไปค่ะ